ล่ากระสือเนาะทุกคนล่ากระสือนี่ ยัง ห้าคนเข้าก่อนนี่สอง สี่
น้ำเสียง
เอาทุลีเหรอ
สิกาสีโล
เนาะ
คุยเต
จะตับว่าอยู่
เนาะ
เข้าไปไต่ไฟใส่หน้า
รับนับไปมาเราสดใจ
มาสิโล
สบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดสุผู้สุคนเนาะ มื้อนี้พ้อกับช่อง AnuNoi ที่เช่นเคย มื้อนี้ AnuNoi สิพาทุกคนมา ล่ากระสือเนาะทุกคนล่ากระสือนี่ เดี๋ยวนี้ก็ฮอดสิบเอ็ดโมงแล้วเข้านอนหมดแล้วทุกคนฟังเสียง นี่ นี่ ฮอดสิบเอ็ดโมงแล้วเข้านอนหมดแล้วเนาะ เดี๋ยวนี้ทีมงานเราก็มีประมาณห้าหกคนทุกคน เดี๋ยวนี้นะเดี๋ยวมื้อนี้เข้ามาครบเราสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งเนาะ เบิ่งเป็นจังได๋ก็ลุ้นนำกันเบิ่งจะเห็นเนาะมื้อนี้นี่ นี่ อยู่นี่ก็คนหนึ่งทุกคน นี่ ถ่ายเนาะ อย่างนี้ทั้งหมดนี่มีประมาณห้าหกคน เดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะทุกคนติดตามไปเบิ่งเนาะเป็นจังได๋ก็ กูไงบ่มิว
ยังหวา
ก็ยาแม่อันนี้อะธุระติดตัวกูว่า
อันนี้อันนี้เพียกาเซจังเขาได้ไหม
Ngaku hati ni kuah mengah.
กูลู
กูเลย ก็ยังอ่ะ
Mưa cái hay về phía cái xe trong thế lo. Về ở chỗ của xe thì hát còn là chơi đâu tiền. Cái ngồi thì hiện hai mẹ. Ngay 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 cái.
นี่หนึ่งสองสามสี่ห้ากับมือกลองทุกคน นี่เดี๋ยวนี้เขาว่า สิพากันไปโลเบิ่งพี่กระสือทุกคน
มีกระเสือเนาะอยู่บางบาง
นี่ นี่ เดี๋ยวนี้คนอยู่บ้านก็นอนหมดเนาะทุกคนเนาะเบิ่งไหม นี่ นี่
เขียนได้ด้วย
นี่ นอนหมดเนาะทุกคน นี่อยู่หันก็มาหาวไล่ เธออยู่ในบ้านนี้ มิดเมื่อแล้วนั่นอยู่นี่ฮอดเวลาสิบเอ็ดโมงหรือว่าประมาณสี่ทุ่มทุกคน เบิ่งสอง สามสี่ประมาณห้าหกทุ่มห้าทุ่มห้าทุ่มหกทุ่ม ประมาณนี้ทุกคน เราไม่ได้เข้ามาเบิ่งกันติดตามเบิ่งเนาะทุกคน เดี๋ยวเห็นนะเห็นนี่ลาวสิท้ายให้ทุกคนเบิ่ง เฮ้ยพร้อมแล้วพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว
อืม
ไปพร้อมก็ไปเลย เนาะทุกคนเนาะติดตามเบิ่งเด้อไปนำกันเด้อ นี่ทุกคน นี่เฮาให้สองคนไปทางนั้นเนาะแล้วก็ผู้ที่เฮาสามคนนี่ กำลังสิไปทางนี้ทุกคน มาเนาะ
พอนี้คุณคุยยานี่เนาะ
นี่ ไปทุกคน ทางนั้นสามคนเนาะทุกคน ทางนี้นี่สองคน
นี่นี่นี่
เบิ่งเนาะ เดี๋ยวเห็นเราสิถ่ายให้ทุกคนเบิ่งทุกคน นี่ก็อยู่ในบ้านประมาณนี้ทุกคน
คุยสีแดงเนาะ
มันเป็นสีแดงเนาะ
แต่ใส่อ่อนเนาะ มีแต่ปองแล้วก็ใส่
โลเบิ่งอยู่แถวในบ้านทุกคน
ไปปากแก
เดี๋ยวนี้อันเทื่อแรกเขาเห็นแล้วเขาสิว่าให้ฟังเนาะทุกคนคนเสื้อแดงนี่เขาเห็นเนาะ นางอะหายใจเนาะ นางอะ
คือตัวมันนาน
Mas yo ngama mote apo na khot apo nisi te pha mo lam te ni.
คุณดังแล้วยกเขาไกลเกินเนี่ยเว้ย
Ngai thọ xã ta lì co đó ngai li de có quan nó có khá ra chứ lo từ ngai li thì ngô mà lo ha à tia tia ui à thầy lu cha chi tôi tệ
Ko ki bi lo.
以前也我你西山的话，
Yo lan o chi ni o ku si ki bai.
我还能是要八点些那个高兴呢，
No thai te.
嗯，
No thai lai vậy.
那那太路干那几家现在那地方干，要啊给这个那些，要高兴呢。
ไปเนาะทุกคน เฮาสิลงไปอยู่ลุ่มพุ่นเนาะ ไปอยู่ป่าว่าซั่นบ่อนสวนกล้วยจีนทุกคน เป็นจั่งใดก็เบิ่งเนาะทุกคน เดี๋ยวนี้เราก็ประมาณห้าคน ก็บ่เห็นพยานจักคนเทื่อเนาะเดี๋ยวนี้ก็แบบมีขนมแล้วก็บ่ย้านเด้อเดี๋ยวสิลองไปอีก เห็นเนาะบางเทื่อ นี่ทุกคน เดี๋ยวนี้เราก็อยู่กลางนาเนาะ นี่ เบิ่งแม่ ห้าคนเขาก็นี่สอง
ชอบที่กรรมจากที่กันโลก
สี่
นาลูกเสียง
อะทุลีเหรอ
ที่การสีโล
No.
ค่อยเต
จะตับปกอยู่
No,
เขาบ่ให้ไต่ไฟใส่ นา
gap na pe ma gap so te.
มาสิโลวิ
เขารู้เลยเจ้
จะมานาจะมาติ เอาพอที่กันเอา
ความดาราซื่อๆ
เขาว่ากินกินไข่วันนี้ทุกคนพี่ก็ซื้อกิน ไข่
Nó sẽ tao nu.
อะทุลี
แล้วก็เข้าว่าขนาดจุดต่อ
Te ru ye kha ko ko.
พูดก็จบเลย
Ừ.
ตาเตอเมโซโลลาเนี่ยโซดีนอตเตกะคาเตกะเน
เอาพวกที่มันจะตอนที่ลาเลยแล้ว
แม่โซโซเจตาโลเอเตกะเอนออะทุลีพี่ล่ะ
งานงานเงินโลกไม้ถึงได้กับผู้ว่าตัวนะ
อีโซติมือเนจะก็จะก็รอไหลไหม รอไหลที่เป็นให้ยอดลา ยอดลาแต่ทายหมอวิทยาเตปะ
อารมณ์ความมันจะมามือเขาจะไม่โค แต่นั่นมันจะได้หรือเขาพลาดตัว
นี่ก็มาสิรู้จะน้อง
Yo khi thì cái cầm mà yo yo hơi về yo yo rồi là cái lu sai anh mà thì cái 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 cái
เลย 他里他他会拉扎路条喂，在老拉老哈那个买的，没有。
啊，要苗数阿苏木格拉那苏阿泰阿泰个苏多多，有吗？
น้องพี่ก็พี่ป้า หลายเนาะ ไปหา
คืนนี้เราไปเบิ่งมาเนาะทุกคนเนาะ อยู่นี่เราก็ได้กลับมาอยู่นี่ในฮอดหนึ่งโมงแล้ว บ่เห็นเนาะทุกคน มื้อนี้น่ะบ่เห็นเราก็เลยบ่ได้ถ่ายเนาะ เบิ่งเนาะเทื่อนี้บ่เห็นก็บ่เป็นหยังเทื่อหน้าทุกคน คืนหน้านี่เราสิถ่ายให้ทุกคนให้มันเห็นได้ใดเนาะ ก็เป็นจั่งใดก็ฝากกันเข้ามาติดตามเนาะทุกคนเนาะ เบิ่งกันไปยาวๆเด้ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้ก็ขอลาไปก่อน